โอเคกับสวัสดีช่อง ปันโฟโรนะครับ วันนี้เราจะมาการตั้งค่าตั้งแต่เปิดเครื่องมาของเจ้า GoPro Hero 10 Black นะครับ นั้นเรามาเริ่มกันเลย ครับ เราจะมาอยู่หน้านี้ โอเค นะครับ กด อังกฤษไม่มีภาษาไทย กด เห็นด้วย on โอเคครับ อยู่หน้านี้คือการ เข้าแอปมันนะ โอเค เดี๋ยว ไปเชื่อมต่อแอปมันกันครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการเชื่อมต่อแอปมันให้ดูครับ โอเค โอเคครับ เรามาอยู่ในขั้นตอนแรกนะ อันนี้ผมจะทำการ setting โดยฉบับของผมนะ โอเค มาเริ่มเลย เริ่มแรกวันนี้ผมจะตั้งเป็นที่ 60 เฟรม อันนี้คือไทยบล็อกนะครับ โอเค ผมเลือกอันนี้ จากนั้นเลือกมาที่ bitrate ไอ้นี้ white balance bitrate ตั้งสูงเลย แค่นี้เสร็จแล้ว ในการตั้ง ค่า นะครับ ต่อมาเราก็เปิดที่ กันสั่น ถ้าสกิปมันก็ติดตรงนี้ กันสั่นเปิดด้วยสัก boost เลยครับ boost เลย นะ ภาษาตั้งที่ boost นะครับ โอเค ต่อมา เปิดคำสั่งเสียง ผมเปิด ตารางกิจด้วย นะครับ เดี๋ยวเลื่อนหาตารางกิจก่อนนะ ไม่ใช่ภาษา เดี๋ยวหาตาร อังกฤษก่อน โอเคภาษาอังกฤษผมเปิดไว้เลยนะครับ แล้วก็มาที่เพิ่มฟังก์ชันในการที่เราจะถ่ายบวกวิดีโอ ซูมวิวเลย speed shutter 48นี่คือตั้งการตั้งค่าของผมนะ โอเค มาที่ Time Lapse Time Lapse ก็ปกติเลยไม่ต้องตั้งค่าอะไรมาเลยครับ แค่นี้ครับ การตั้งค่า GoPro Hero 10 Black นะ คือว่าผมชอบครับ โอเค ผมจะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปั้นโฟโต้ด้วยผม สวัสดีครับ